สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดังได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีข้อความว่า ว่าไงพล คนไร้สัจจะวาจา ในเมื่อมึงถีบหัวส่งพระอาจารย์พล เขาก็คงจะไม่เก็บมึงไว้เหมือนกันเริ่มลากไส้กันแล้วงานนี้มีบันเทิง มึงบอกว่าไม่ใช่ศิษย์สายตรง งั้นช่วยคืนเงินให้พระอาจารย์ด้วยนะไอ้ห่า เจ็ดแสนเอง ที่ท่านได้ทุ่มเท ให้กับมึงสองตัวนี้ยังไม่ได้รวมค่าแดกค่าพักรีสอร์ทและพวกยูทูบเบอร์ข้างไข่ มึงนะฮ่าฮ่าฮ่า มึงมันวัวลืมตีนแล้วพระอาจารย์แต่งเพลงให้พวกมึงสองตัว จำได้บอ ชื่อเพลงอ้ายขอน่ะแต่เพลงคงจะต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ละ เพลงเฮี้ยขอ เหมาะกับมึงสองตัว พระอาจารย์พลออกมาปกป้องมึงทุกอย่างแต่มึงกลับเนรคุณ มึงถีบหัวส่งทุกทุกคนที่หมดผลประโยชน์เอ๊ะรายต่อไปจะเป็นใครนะ ที่มึงจะต้องถีบหัวส่งอีกเป็นคนต่อไป แฮชแท็กทุบโต๊ะข่าว อนาคตคงจะนั่งเก่าหำส่วนอีแตนเก่าหัวเถิกเพราะไม่มีใครคบแล้วคนจันไหลอย่างนี้ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ตอนนี้ก็ตอแหลไปทำบุญเอาหน้าที่โคราช เดี๋ยวก็มาอ้างว่าเงินบริจาค เอาไปทำประโยชน์หมดละ ไม่มีเงินคืนพวกจันไล แอดมินนี่เหลือเกินจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า อยากเห็นภาพนี้อีกครั้งคงยากเงินไอ้ผ่านกับอีแต๋วมันเยอะนะ ดูมันกินเที่ยวดิกินหรูอยู่สบายสไตล์เงินบริจาคมึงมันเป็นศัตรูกันมาแต่ชาติปางไหนเนาะถึงเครียดแค้นมันขนาดนี้ปล่อยมันไปเถอะเดี๋ยวกรรมเล่นงานมันเองเมื่อก่อนไม่รู้ว่าโง่ไปสงสารเห็นใจคนแบบนี้ได้ยังไงคิดว่าเขาถูกรังแก แต่ดูจากพฤติกรรมที่ทำร้ายนักข่าวคือตอนนี้ มีคำเดียวค่ะ สะใดสะใด สะใจผุดผุด จริงค่ะตั้งแต่ชุบตัวเปลี่ยนตัวเองจากผมงอกมาผมดำพร้อมกับทรงผมเท่ๆดูกร่างขึ้นยิ่งตอนนี้มีทะแนะตัวเป้งระดับประเทศสามตัวเอ้ยสามคนมาเป็นแบล็คให้ยิ่งกร่างเข้าไปใหญ่ เนาะเนาะอีตาหมอปลาแหละมา confirm ว่าคนหน้าเดียวเราก็เชื่อไปอีกฮ่าฮ่าฮ่าแอบโยนความผิดให้หมอปลาค่ะหยอกหยอกนะคะตอนนี้พรและแทนซี่กำลังสร้างมูลค่าเพิ่มจากเงินคนอื่นจ้าทุกอีเวนต์พรปราบปลื้มน้ำตาซึมในสิ่งที่ตัวเองได้บริจาคให้เด็กๆอนุโมทนาสาธุนะจ๊ะพรไส้เดือนกิ้งกือเพจดังก็ตอบกลับว่าเงินหมดก็หายหัวหมดเชื่อกูฮ่าฮ่าฮ่าถ้านงทนายเตรียมตัวอิ่มพุงกลางแล้วแยกย้ายเด้อบายบายจะสะใจมากถ้าเป็นแบบนั้นอยากเห็นวันนั้นมันโดนเทบ้างบันเทิงต่อได้อีกเยอะซีรีส์กลับกรอกลากไส้กันออกมายาวๆไปฮ่าฮ่าฮ่าเพจดังได้มาตอบกลับว่ากูนอนรอดูตอนต่อไปคนถัดไปบอกว่าเฮ้อกว่าถึงอวสานไม่รู้กูจะงอกก่อนพอดีหรือเปล่าฮือฮือรายต่อมาถีบอีเถิกหาเมียใหม่เลยฮ่าฮ่าฮ่าเพจดังได้ตอบกลับว่าเออเออมีลุ้นแน่นอนชัวร์ไอเน่มันเบื่อฮ่าฮ่าฮ่าคนถัดไปบอกว่ากูจะย้ำทุกวันจนกว่าพวกโง่จะมีมันสมองเพิ่มขึ้นหูหนวกตาบอดดูไม่ออกให้ไปดูวันแรกๆที่มันไม่มีฝาบ้านไม่มีญาติไม่มีคนหัวซาไม่มีเงินไม่มีเพลงของตัวเองไม่มีชื่อเสียงไม่มีชากาแฟไอหารากพวกมึงดูตอนนี้พยองพองขนพยองโอหังเวลาให้สัมภาษณ์ล้อเลียนกวนตีนไอสัตว์กูพูดแล้วของขึ้นอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านทำกับข้าวไปส่งกี่เดือนละไอ้องค์ตัวนี้ยังไม่ทำงานเลยน่าอิจฉาหกเจ็ดแสนก็เงินญาติโยมถวายทำบุญให้วัดดันเอาไปทำมิวสิกวิดีโอให้ไอ้พลซะงั้นอามิตพุทธนรกจงเปิดรอ ใช้เงินในทางไม่เหมาะสม สึกซะ พระแบบนี้มารทางศาสนา อาศัยผ้าเหลืองทำมาหากิน ไม่นานคงได้รับกรรม กะจะปั้นแต่นให้ดัง ลงทุนซะเยอะ เงินร้อนงานนี้คงจะได้ไปดังในคุก พระไม่รอคือพระหัว หัวอะไรดีล่ะ พระมีรอ คือพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีล ท่านตัดไม่ยุ่งเกี่ยวทางโลก ส่วนพระแค่โกนหัวห่มผ้าเหลือง หาเงินหาแดก หามุสาแหกตาชาวบ้านไปวันๆ พอแตกคอกันคราวนี้ ก็จะลากไส้กันละนะ บรรดา เอฟ ซี ทั้งหลาย เตรียมตัว เตรียมใจได้ คนต่อไปเหรอ บอกตรงๆนะ น่าจะเป็นทนาย คนใดคนหนึ่งแน่นอนเลย ถ้าเรื่องไม่แดง หลวงพี่ คงจะไม่เปิดเผยกิจของสงฆ์หรือ ไปสนับสนุน เขาถ่ายวิดีโอเฮีย เสียดายเงินคนบริจาค ไปให้คนยากจน อย่างได้อานิสงส์กว่าเยอะ พระก็วิปริต คนอย่างไอ้ผ่าน มีเหรอ มันจะไม่กล้าพูด ขนาด เอฟ ซี แม่ยก หรือคนที่เขาศรัทธาพญานาค เขาโอนเงินมาบริจาคสร้างองค์พญานาค มันยังไม่รักษาน้ำใจเขาเลย ตอนนักข่าวถามว่า ถ้าทุบเสียดายไหม มันยังตอบว่าไม่เสียดาย ไม่ใช่เงินมัน มันตอบแบบเห็นแก่ตัว มากๆ ตอบแบบไม่รักษาน้ำใจ เอฟ ซี มันเลยเนาะ พากันไปทำบุญ สร้างภาพกันใหญ่เลย กูเห็นแล้วแม่ง ดูเฟกมาก กัดกันเองละ สาวไส้ให้พวกกูแดก ขอโทษนะ กูไม่แดกกูกระทืบซ้ำ พระคงหวังว่าลงทุนไป จะได้กลับมาเยอะ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ อีกมากมาย หลังสร้างพญานาคเสร็จแล้ว สุดท้าย เจมโอเวอร์ สุดท้ายโยนขี้ใส่กันเอง ตาอินกับตานา สุดท้าย โดนคว้าพุงปลาไปแดกอิ่มสบาย คนทำคดีรวยไป เจ็ดแสนปาดปาด เดี๋ยวมันก็บอกไม่จริง เอาที่ไหนมาพูด พระท่านจำผิดอีกพะนะ หาเงินให้ทนาย น่าจะเจอเพื่อนแท้แล้วล่ะ แลดูนิสัยและสันดานเข้ากันได้ดี ขอให้เป็นเพื่อนแท้กันนะพวกมึง มันก็จะโดนสูบอีกต่อไป แล้วพรุ่งนี้ใครจะทิ้งใคร ทนายจะทิ้งหรือ เอ๊ะ จะเป็นชัยพวงดีวะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก แถวนี้สระใดเท่าไหร่คะ ฮ่าฮ่าฮ่า สายผลประโยชน์ร่วมไม่มีผูกพันอะไรต่อกัน ไอ้เนคุณวัวลืมตีนใครหมดผลประโยชน์มันถีบหัวส่งหมด ไม่ว่าจะมีบุญคุณกับมันมากแค่ไหน เลวมากสักวันจะได้รับผลกรรมอย่างสาสม เราว่ามันคงเป็นแรงกรรมของคนที่เกาะกระแส กับวิญญาณเด็กน้อยที่เสียชีวิตอย่างไร้คุณธรรมผู้ร้ายก็ยังจับไม่ได้ แต่พากันไปเกาะกระแส ทั้งพากันไปร้องเพลงทั้งรีวิวสินค้า ทั้งคนพากันอวยทั้งคนส่งเสริมให้เงินใช้ วิญญาณน้องชมพู่คงยังไม่ไปสู่สุคติเพราะฉะนั้นคนที่สร้างกรรมกับน้องจะได้รับผลกรรมแตกต่างกันไป เป็นแผนคุณอาจทำให้พระพลได้เห็นความจริงบางอย่าง ถ้าทำเป็นกระบวนการเดี๋ยวมันก็ต้องมีจิตอ่อนออกมาอีกแน่ๆเชื่อเถอะว่ามันสองตัวต้องได้รับกรรมเร็วๆนี้ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับพระพล ไอ้ป่วยทำได้ทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอด ไม่แน่ถึงวันตัดสินอาจดึงทีมทหน่วยพ่วงไปด้วย งานถนัดเขาเลยเนรคุณผู้ช่วยเหลือสุดยอดจริงๆหลวงพี่งัดออกมาอีกเจ้าค่ะหากเป็นเรื่องจริงงัดทางงัดมาเลยเจ้าค่ะ สะใจจริงๆขุดรากถอนโคนกันแล้ว ลงทุนไป หกถึงเจ็ด แสน เงินส่วนตัวพระอาจารย์หรือรับบริจาค จากญาติดวงธรรมอีกล่ะ เอาจริงๆพระพล ลูกผู้ชายมากๆนะที่ยอมรับผิดทุกข้อ ปกป้องสัตว์นรกชัยพล ต่างจากไอ้เฮียเปรตชัยพลมากๆเขาเรียกสิทธิ์ล้างขู่ของจริง มันอยู่บนโลกใบนี้ได้ไง ไม่ละอายใจมั่งเลย ไอ้คนที่สรรเสริญ มันก็ควายชิบหาย เฮียมันสองตัวเนรคุณทุกคนจริงๆเลยเนาะ งานนี้หลวงเจ๊พอลล่าเจ็บปวดมาก เจอลูกชีสคนโปรดเท เฮ้อ ทำคุณกับตัวเงินตัวทองก็เงี้ยล่ะ ปรงเถอะค่ะ รายต่อไปไอ้ทนายถ้าหมดผลประโยชน์ไอ้พลถีบส่งแน่ๆเป็นไงล่ะครับก็บอกแล้วว่ามันวัวลืมตีน มันใช่กิจของสงฆ์ไหมเนี่ย คงไปได้อีกไม่นานแน่ๆคนแบบนี้สงสัยเหลือคนเดียวในโลก แถวบ้านผมเขาเรียกว่าคนจันไรนะครับ เลียงหน้ากันมาเลยโดนเท ไออีสองตัวนี่มันสัตว์นรกมาเกิดแท้ๆสะใดสะใดไปเลยครับคนมันชั่ว สะใจจริงๆ